สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เห็นวันมาในธีมชุดไทยวันนี้เป็นแม่หญิงไทยใจงามมากๆเลยนะคะ วันนะคะตอนนี้อยู่ที่งานเทศกาลรักดอกค่ะของ Legend Siam นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะจัดงานเทศกาลให้เรามาถ่ายรูปคู่กับดอกไม้สีขาวๆนะคะ แบบนี้ซึ่งดูสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้มันก็เลยขออนุญาตแต่งตัวเป็นธีมแบบไทยๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของงานนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆของงานให้ด้วยนะคะ สำหรับงานนี้นะคะเขาก็จะมีเขาก็จะเปิดให้เข้าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ แล้วก็เข้าได้จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะ ก็ใครอยากมานะคะวันแนะนำเลยนะคะว่าธีมชุดไทยน่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Legend Siam ที่นี่นะคะ จะเป็นแนวประมาณแบบไทยๆเรือนไทยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดใส่ชุดไทยเข้ามาจะต้องแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ